สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน เรามาดูครับสองเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.เดียวกันนะครับท่าน มัน ผิดแปลกแตกต่างกันตรงไหนครับทั้งที่เป็นเหรียญ10 บาทเหมือนกันครับและปีพ.ศ.เดียวกันด้วยนะครับท่าน ท่านมาดูดีนะครับผมจะมาให้ดูอีกจุดหนึ่งครับท่าน จุดที่มีราคานะครับเพราะว่าท่านสังเกตดูดีๆตรงนี้นะครับท่านนี่ครับจะให้ดูครับ เป็นปีพ.ศ.เดียวกันนะครับเนี่ย ปีพ.ศ. 2549ทั้งคู่เลยครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ49นะครับ ส่วนด้านนี้ก็49เช่นกันนะครับนี่ดูดีๆนะครับนี่ครับ2549นี่ก็2549นะครับปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ เรามาดูครับมันจะเป็นแบบไหนครับ เหรียญนี้นะครับเนี่ยดูดีๆนะครับเนี่ย เหรียญนี้จะปกติ จะเป็นเหรียญที่ปกติอยู่นะครับเนี่ย ถึงจะเป็นไส้เลื่อนก็เลื่อนนิดเดียวเองครับท่านไม่เยอะอะไรมากมายเห็นไหม สระอูยังเห็นชัดเจนครับส่วนสระอูก็เห็นชัดเจนครับภูมิพลอดุลยเดชครับจะห่างออกจาก สีทองเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าสีทองอยู่มุมนี้ครับเห็นไหมครับ ห่างเยอะมากเลยครับ ด้านนี้ก็ อาจจะแตกขึ้นไปถึงสูงนี่เลยครับ หรือว่าไส้เลื่อนไปถึงนี่ครับเกือบรัชกาลที่9นี่แหละครับท่าน มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็เห็นเช่นกันครับเลื่อนกันไปถึงนี่เลยครับท่าน นี่ครับมันแปลกอยู่ตรงนี้แหละมันแปลกอยู่ตรงนี้คือรถจากฝั่งนี้ลงมาหาฝั่งนี้ครับมันเลื่อนมาแตกฝั่งนี้มากกว่าฝั่งนี้มันปิดมิดสนิทเลยครับเห็นไหมเนี่ย เป็นเลื่อนครับ แล้วส่วนฝั่งนี้แหละครับท่าน ส่วนเหรียญนี้แหละครับนี่ดูดิครับ สระอูหายเลยครับเนี่ย เห็นแต่หัวนิดเดียวแล้วก็สระอูก็หายครับเนี่ย มันต่างกันตรงนี้แหละครับมันเป็นไส้เลื่อนทั้งสองเหรียญเลยนี่ครับฝั่งนี้ครับ เป็นนิดเดียวเองครับ แต่ฝั่งนี้เห็นชัดเจนครับเนี่ย สระอูหายไปเลยครับเนี่ย นี่ครับ ดูใกล้ก็ได้ครับเนี่ยดูครับ สระอูหายไปเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ แล้วมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็มีครับแต่อยู่ด้านบนที่อักษรเบลนี่ครับท่านเห็นไหม แล้วตัวหนังสือใกล้ชิดกว่า เหรียญเมื่อกี้ด้วยครับเห็นไหมเนี่ยชิดกว่าเหรียญนี้ด้วยครับเนี่ย ดูดีๆครับ เหรียญนี้จะห่างออกมากเลยครับเห็นไหมสระอูยังเห็นชัดเจนสระอูยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับ สองเหรียญนี้เป็นเหรียญไส้แตกทั้งคู่นะครับราคาดีมากนะครับเนี่ยถ้านักสะสมเห็นเขาบอกเลยว่า แบบนี้ราคาดีมากนะครับ